ครับอ่ะเรื่องเรื่อง Pixel นะครับ เดี๋ยวลองทวนในคลิปที่ผมบอกเมื่อวานนะครับนะประโยชน์ของมันนะครับ ก็คือเป็นกล้องวงจรปิดนะครับ เก็บว่าทำอะไรเราได้ทำอะไรบ้างทำกี่ครั้งใช่ไหมเราก็เก็บได้ว่าสร้างยอดเงินเท่าไหร่นะครับ ซึ่งสิ่งที่มันสิ่งที่เราควรจะทำนะครับ ก็คือเราจะทำการตลาดที่ไหนก็ได้แล้วแต่นะครับอีตัว sale page ของเราเนี่ยมันจะเป็น เอส พี แล้วกันนะครับ ถ้าเราติดนะครับผมเหมือนเชื้อไวรัสเลย ติด เอฟ บี พี นะครับ ผมก็อ่ะเขียนให้มันเต็มๆเลยเดี๋ยวงงอีก Facebook Pixel นะครับ Line Tag นะครับผมอนุญาตใช้ชื่อจริงมันนะ จะได้ไม่งงนะครับ ไม่ใช้ว่า Line Pixel นะครับ ใช้ชื่อจริงมัน TikTok Pixel นะครับ แล้วก็ Google Tag Manager นะครับ จี ที เอ็ม นะครับ ในเขียวเนี่ย ในเขียว ในเขียวเดินเข้าเว็บไซต์เราด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้แต่โดน broadcast เราส่งให้เต็มง่ายๆ หรือว่ายิง ad ไปเนี่ยครับ พอในเขียวเดินเข้า sale page เราหนึ่งรอบเปี้ยงปุ๊บ เป็นไงฮะ ข้อมูลในเขียวเกิดอะไรขึ้นครับ เดินหนึ่งครั้ง ข้อมูลส่งถึง สี่ แพลตฟอร์ม ผมไม่แน่ใจติ๊กไอ้ทวิตเตอร์มันมี Pixel หรือเปล่านะครับ ถ้าใครมีความรู้ก็ฝากช่วยแชร์นะพอดีผมไม่เคยยิงนะฮะ เห็นไหมเดินหนึ่งครั้งแพลตฟอร์มอ่ะข้อมูลส่งสี่แพลตฟอร์ม ดังนั้นเราเริ่มที่ไหนก็ได้ถูกไม่ถูกนะครับ เราจะเริ่มเจอในเขียวที่ที่ ไอ จี ก็ได้นะ ไอ จี อ่า Facebook Pixel นี่วงเล็บว่ามันใช้อันเดียวกับ ไอ จี นะครับเนาะเราอาจจะยิงใน ไอ จี ก็ได้นะครับ ในเขียวอาจจะหาเจอจาก ไอ จี ก็ได้ แต่ว่าผลก็ส่งมาจาก TikTok Pixel ถูกไหมฮะนะครับ อย่างกรณีที่วันนั้นเราคุยว่าที่เราควรจะหาให้เจอเร็วๆ คือ Pixel มันจะมี มันจะเรียกแต่ละอย่างว่า Event เนาะอย่างแบบ View Content เนี้ย เปิด มันคือเปิดโหลดหน้าใช่ไหมครับ อ่า มันเป็นหน่วยนับอะครับ เหมือนส้อมก็เป็นคันอะอืม ส้อมก็เป็นคันอะไรเงี้ย รถก็เป็นคัน แก้วน้ำก็เป็นใบอะไรเงี้ยครับ อ่านะพวกนี้จะเรียกว่าหนึ่ง event event ก็คือหน่วยนับอะครับ เหมือนกันนั้นโหลดหน้าเนี่ย มันก็จะเป็นเรียกว่าอีเวนต์ชนิดหนึ่งนะครับ โหลดหน้ากี่ครั้งสามอีเวนต์เจ็ดอีเวนต์วันไปนะครับ แล้วก็ที่เราอยากได้เป็น step แรกในการที่นำไปสู่ยอดขายใช่ไหมครับ มันก็จะเป็น add to cart กับอ่า click button ใช่ไหมฮะ ที่มันจะเป็นอันแรกๆที่เราต้องการใช่ไหมครับ ถึงบอกว่าตรงเนี้ยไม่จำเป็นต้องหาจาก TikTok อย่างเดียวนะครับ เราหาจาก Facebook ก็ได้ ช่วยๆกันกันมันจะได้เร็วถูกไหม ไอ จี ก็ได้นะครับ สแกนยังได้เลยอะสมมุติลูกค้าเข้ามาแบบเราไปออกออกงานหรือเราแบบมีร้านหน้าร้านเงี้ยครับ ให้ลูกค้าสแกนยังได้นะครับ ให้สแกนเพื่อเข้าไปหน้านั้นนะครับ แล้วมันก็จะไปเกิดการแอคสะสมมันสะสมตัว Pixel วันนี้เร็วขึ้นนะครับ แยก สำหรับลูกค้าใน TikTok ไหมครับ หมายความว่าเป็น โอ เอ โอ เอ ที กับ โอ เอ อื่นๆนี่เหรอฮะ โอ เอ ที ก็คือ โอ เอ กับ TikTok ใช่ไหมครับ หมายความอย่างนี้ใช่ไหม ที่ ผมว่าข้อดีมันจะมันมันมันจะน้อยกว่าการรวมกันนะครับ ข้อดีในการแยกอันเนี้ยผมว่าก็ผมเข้าใจอยู่ว่าทำไมถึงอยากแยกผมเข้าใจอยู่มันก็เห็นภาพชัดเจนนะครับแต่แต่ข้อดีในการรวมกันมันเยอะกว่านะครับคือถ้ายิง ถ้าถ้าเข้าใจพวก โอ เอ กับ แอล วี พี แล้วก็ My Shop อะไรมาเนี้ยเราเราจะเห็นภาพเยอะมากว่าทำไมมันควรจะรวมกันนะครับ ใช่ใช่ ยกยกตัวอย่างเช่น ผมขอนอกเรื่องแป๊บนึงแล้วกันนะนอกเรื่องเรื่อง แอล วี พี นิดหนึ่งนะให้เห็นภาพนะครับยกยกตัวอย่างเช่น อ่า อ่ะ พอพอพอดีแบบว่า เรื่องเรื่องไลน์อะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องที่ผมผม concern เหมือนกันให้ทุกคนเนี่ยพยายามแบบ ให้พยายามไปคู่กันกับ TikTok นะครับก็ก็เลยอยากจะแวะแวะมาหน่อยแล้วกันนะครับ อย่างตัวของ TikTok เองอะครับเอ้ยไม่ใช่อย่างตัวของ ไลน์ เองอะครับอย่างที่ผมบอกว่าข้อมูลเราจำได้เนาะว่าข้อมูลใน ไลน์ กับข้อมูลใน แอล วี พี โอ เอ กับ แอล วี พี เนี่ยมันจะเชื่อมกันใช่ไหมครับยกตัวอย่างเช่นเรา เรา เราเจอลูกค้าที่เข้ามาแล้ว อ่ะ อ่ะเดี๋ยวดูนะฮะ อ่ะมันจะมีสิ่งที่เรียก chat tag ใช่ไหมครับ อ่าอย่างอย่างทุกคนที่เข้ามาเรียนคอร์ส TikTok เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะโดนโดนติดคำว่า TikTok Ad ซื้อแล้วนะครับ ตรงเนี้ยมันจะเอาไป broadcast ได้ ใช่ไหมอย่างเช่น TikTok Ad ซื้อแล้วใช่ไหมครับสมมุติว่า เดือนหน้าผมจะมีคอร์ส TikTok Marketing ที่เอาไว้ปั้นช่องทำ branding ทำ Personal Branding ทำสาย อย่าเรียกว่าไม่อยากจะเรียกออร์แกนิกอะแต่ว่าปั้นปั้น branding แล้วกันนะครับ ผมทำแบบนี้ได้ แล้วผมก็ broadcast โปรโมชั่นสำหรับคนที่เป็น TikTok Ad รุ่นสี่นี้ว่าถ้าสมัครคอร์ส TikTok Manager Manager <laughs> เลยวะ TikTok Marketing นะครับลดห้าร้อยบาท ผมใช้เงิน ศูนย์จุดศูนย์สี่ บาทต่อคนคูณหกสิบสี่คนนะครับซึ่งมันน้อยมาก มันน้อยมากร้อยคนมันสี่บาทใช่ไหมหกสิบสี่คนก็สามบาทกว่าครับเราใช้เงินสามบาทอะยังในการยิงได้ครับ ดังนั้นถ้า โอ เอ มันแยกกันน่ะอีนี่ก็จะมีปัญหามากขึ้นเพราะว่ามันกระจายถูกไหม ลูกค้าเรากระจายเราก็จะมึนเองว่าเราจะจะจะไปจัดการมันยังไงทั้งที่มันเป็นคนเดียวกันมันแค่แยกรูทมาครับแค่แค่แยกไฟล์การบินมานึกออกไหม ไม่พออย่างที่ผมบอกว่าตัว ตัวสิ่งที่มันเป็นข้อมูลนะครับหลายๆส่วนของใน โอ เอ มันจะถูกโยงโยงไปที่อะไรฮะ แอล วี พี ใช่ไหมครับ ถ้ามันถูกแยกกันนะ แอล วี พี มันก็จะถูกแยกกันอีกทีหนึ่งเหมือนกันเพราะ โอ เอ กับ แอล วี พี อ่ะมันจะผูกกันหนึ่งต่อหนึ่งอนาคตมันเหมือนมันจะมันจะผูกโยงไปโยงมาได้ครับแต่แต่ว่าณเวลาเนี้ยมันจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับ โอ เอ หนึ่งกับ แอล วี พี บัญชีหนึ่ง โอ เอ สองกับบัญชี แอล วี พี สองนะครับ ดังนั้นตรงนี้นะครับจริงๆจริงๆผมทำให้เกินร้อยได้นะนะ อย่างอันสมมติอันนี้ครับ คือถ้ามันรวมกันแล้วมันเกินร้อยอ่ะอ่ะอันนี้ก็ได้ ถ้ามันรวมกันแล้วมันเกินร้อยอะครับ เราก็สามารถยิง ad ได้ไปทำ lookalike audience ได้ทำอะไรได้เต็มไปหมดเลยครับ แต่ถ้ามันแยกไปสองแผ่นแยกไป โอ เอ จาก TikTok กับ โอ เอ อีกอันหนึ่งอะครับ <laughs> มันก็จะเอาไปรวมกันไม่ได้แล้วมันจะมีปัญหา มันก็จะยากขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้เรา manage ยากขึ้นอะงานคูณสองแล้วก็อย่าง lookalike audience เราเรียนไปแล้วเนาะของของ แอล วี พี ก็มีใช่ไหมครับอ่ะ lookalike audience เนี่ย lookalike audience มันจะมันจะใช้ข้อมูลดิบมาหา ก็คือใช้แฟนใช้แฟนเก่าเป็นข้อมูลเพื่อหาคนที่คล้ายแฟนเก่าใช่ไหมใช่ไหมฮะ ซึ่งมันใช้ร้อยหนึ่งนะครับนั้นถ้าใช้แท็กคุณติดแบบที่นี่แบบสามสิบและอีกที่หนึ่งเจ็ดสิบ โอ เอ หนึ่งสามสิบ โอ หนึ่งเจ็ดสิบสรุปสองอันคือไม่ครบร้อยแต่ถ้ารวมกันแล้วครบร้อยอ่ะเราก็จะเสียนี้ไปครับ ประมาณนะฮะผมนั้นสรุปก็คือ ข้อเสียเยอะกว่าครับ อืม ข้อเสียเยอะกว่าการรวมกันฮะงงไหมเอ่ยนะครับเนาะนั้นดังนั้นผมถึงบอกว่ายิง TikTok อะยังไงก็ ไลน์ โอ เอ ก็ต้องทำครับ แล้วก็ Premium O ไอดง ไอ ดี ก็ไปซื้อซะเถอะนะครับ เออมัน <laughs> มันไม่แพงอะฮะมันแบบมันปีละ สี่สี่สี่ สี่สี่สี่อ่ะสี่สี่สี่รวม แวต แล้วสี่สี่สี่ครับอ่ะมันไม่แพงอ่ะเดือนละสามสิบกว่าบาทครับ ไปซื้อไปเถอะอะไรเงี้ยมันมันช่วยได้เยอะนะครับ อ่ะ sale page กับ Pixel นะครับ Pixel ก็เป็นกล้องวงจรปิดนะครับ เก็บว่าเขาทำอะไรในบ้านเราอ่า Add to cart เปิด Subscription Donate ได้หมดเลยนะครับ ได้ได้เยอะเท่าที่เราแบบดีไซน์ได้ครับ อ่า แต่ถ้าใครทำเว็บไซต์ของตัวเองอ่ะ ก็ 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 ก็อาจจะต้องแอบยากหน่อยอ่ะ เออ ก็อาจจะต้อง track เยอะๆหน่อยนิดนึงครับ แต่ถ้าเป็น sale page สำเร็จรูปอะครับ เวลาเราไปติดของพวก ไลน์ Tag หรือ Facebook Pixel อะติดปุ๊บ อีเวนต์มันขึ้นอัตโนมัติเลยครับ เพราะว่าเหมือนคนที่เป็นผู้ไม่ให้บริการ sale page เขาสร้างอีเวนต์ไว้รอเราแล้ว สร้างให้ใช้ทั้งลูกค้ากับลูกค้าเขาทุกคนเลยประมาณนี้ แต่ถ้าทำเว็บมันก็ต้องไปนั่งไปนั่งจิ้มทีละตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนั้นนะครับ ข้อสองเก็บได้ว่าทำกี่ครั้งนะครับ อย่างที่ผมบอกอย่าลืม เกิดขึ้นจริงเท่าไหร่ ไม่ได้แปลว่ามันเก็บไว้เท่านั้น เพราะมันมีการปิดให้แอปไม่ track เรา ที่เราทำนั่นแหละ ให้แอปนี้ track คุณไหมเราปิดเรียบร้อย เสร็จโดนไปหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อ่ะ แล้วก็สามนะครับ เก็บว่าสร้างยอดขายได้เท่าไหร่นะครับ อืมอ่ะ เก็บว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือเราจะเก็บพฤติกรรมนั่นเอง ซึ่งมันเรียกว่าชนิดของอีเวนต์ แล้วก็การทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็จะเรียกอีเวนต์เป็นหน่วยนับนะครับผม ประโยชน์ Pixel นะครับ หนึ่ง เอาไว้ยิง conversion ไปกำกับกลุ่มเป้าหมายฮะ ดังนั้นการทำการใช้ Pixel เป็นการกรองกลุ่มเป้าหมายในตัว ดังนั้นยิ่งคนที่ Pixel เยอะ อ่า Add to cart เยอะ Purchase เยอะ Subscription เยอะ Register เยอะ อะไรอีก Click button เยอะ คุณก็ยิง ad แม่นกว่าชาวบ้านเขาครับ เป็นคำถามที่ผมโดนตลอดครับ ดีมากฮะ อ่า ปัญหาเนี่ย ผมให้ recheck แบบนี้ครับผม แบบนี้ แบบนี้นะครับ คือหนึ่ง คนที่ทำเว็บไซต์นะครับ หนึ่ง sales page เรา friendly ในมือถือไหม สอง sales page เราง่ายต่อการซื้อและ add ไลน์หรือเปล่า และด้วยนะครับ ผมให้สองอันเลยนะ บางอันซื้อง่ายแต่ add ไลน์ไม่ได้ แต่ผมบอกเลยส่วนใหญ่ sales page ส่วนใหญ่ เอ้ยไม่ใช่เว็บไซต์ส่วนใหญ่ซื้อยากนะครับ สามนะครับ สาม sales page ของเราที่ของที่เอ้ยโทษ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 ขออภัยครับ ขออภัย เว็บไซต์ครับ โทษเลย ขออภัย ขออภัย เว็บไซต์ครับ เว็บไซต์เรานะ เว็บไซต์เรา friendly ต่อมือถือไหม เว็บไซต์เราง่ายต่อการซื้อและ add ไลน์ไหม เว็บไซต์ของเราเปลี่ยนแปลงได้ง่ายไหม คือปรับนั่นแหละครับ ปรับอะปรับ content อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเราต้องพึ่งคนอื่นเยอะๆครับ ผมว่าแม่งไม่ work เลย ผมผมให้ concern สามข้อนี้ครับ เพราะผมก็มีเว็บไซต์ แต่ผมไม่ได้ใช้เว็บไซต์ในการยิง ยิงเวลาจะขายอะ่ะ ผมจะใช้เว็บไซต์ในเชิงบล็อกมากกว่า แล้วก็ แต่จะแต่จะใช้เยอะขึ้นแล้วฮะ จะใช้เยอะขึ้นแล้ว ผมให้สามข้อประมาณนี้ครับ ให้เช็คสามข้อ เอ่อ Fast กับ X ผม Fast เนี่ย อ่า เอ่อจะเรียกว่าอะไร ถ้าถ้าถ้าพูดถึงณในคอร์สนี้นะครับ Fast เนี่ย คุณทุกคนลองได้ง่าย เพราะมันมีโค้ดฟรี <laughs> เขาพูดง่ายๆเลย Fast ทุกคนลองง่ายเพราะมันมีโค้ดฟรี แต่ว่าโค้ดฟรีมันจะได้สองเดือนใช่ไหมเก้าเก้าศูนย์คูณสอง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ แล้วมันก็จะฟรีไปนะครับ ผมผมแปะโน้ตวิธีวิธีสมัครให้ละ มันจะต้องทำสองสาม step นะครับ ไปลองดูแล้วกัน แต่ Fastcom อะราคาถูกกว่าเยอะนะครับ ราคาจริงเขาอะต่อเดือนมันสองร้อยกว่าบาทนะครับ ถ้าเป็น basic เหมือนกันอะอืมประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ใน Fastcom อะครับ มันจะมี มันจะมันจะเหมือนเหมาะกับธุรกิจอื่นๆด้วยครับ ที่นอกจากขายสินค้าครับ อ่า อ่า ขายสินค้าปกติเป็นตัวๆเนาะ เช่นแบบ อ่า มีพวกตัวเลือกเนี่ยครับ เยอะขึ้นเนี่ยฮะ อ่า มีตัวตัวเลือกเยอะขึ้นนะครับ ตัวเลือกเยอะขึ้น แล้วก็ เหมือนทุกธุรกิจ service อะครับ อืม Fast เขาก็จะรองรับตรงนี้ด้วย นึกออกไหมฮะ นั้นมันก็เลยมีอยู่ สองสาม ประเด็นคือประเด็นแรกคือ หนึ่ง เรื่องของ ราคา สอง เราทำสินค้าหรือธุรกิจอะไรครับผมประมาณนั้น ใช่ครับ แล้วก็ support e-commerce ที่ดีจริง แต่ก็ ราคามันก็ห่างอยู่ เออ ประมาณนั้น แล้วก็อีกอันนึงต้องไปดูเรื่องฟอนต์นะครับผม มันมันจะมีฟอนต์บางอันที่เราเปลี่ยนไม่ได้ มันจะมีปุ่มบางปุ่มที่มันเปลี่ยนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งผมก็ คือผมเป็นเป็นคนทำแบรนด์เหมือนกันนะเนาะ มันก็เลยแบบผมก็จะ ตะขิดตะขวงใจเรื่องฟอนต์เหมือนกันนะครับ ผมจะเป็นโรคจิตกับฟอนต์เหมือนกันนะ ผมจะถ้าได้ฟังผมสอนบ่อยๆ จะรู้ว่าผมจะชอบคอมเมนต์เรื่องฟอนต์อะไรอย่างเงี้ยครับ มันมันก็เลยติดเรื่องนั้นด้วยครับ เรื่องฟอนต์นะครับ ประมาณนี้ครับผม ใช่ครับคุณโดมเขาก็เขาเราทำแบบนั้นจริงๆครับ เราเราทำแบบนั้นจริงๆครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง เว็บไซต์ไม่ได้อีคอมเมิร์ซไม่เอาค้าคนทำ service นั่นแหละฮะ <laughs> ใช่ครับผม นี่แหละปัญหาครับคุณฟ้า ใช่ครับประมาณนั้น ถูกครับ ถ้าไม่ใช่ไม่มันไม่ได้เป็นอีคอมเมิร์ซแต่เราจะใช้เป็นอีคอมเมิร์ซมันก็เรียบร้อยครับ มันก็ไม่ได้ครับผม ส่วนคำถามคุณโดมาจริงๆอะคือถูกนะ คือถูกนะครับ คือสมัยก่อนนะครับ ไม่ใช่สมัยก่อนสมัยนี้เขาก็ทำอะฮะ มันจะมีมันจะมีแบบ ถ้าเราไปเจอบางบางบาง บางธุรกิจที่เขามีหน้าหน้าแบบหน้าแจ้งเลข tracking อะครับ หน้าแจ้งเลข tracking อะครับ เคยเคยซื้อของแล้วเขาแบบส่งหน้าเลขแจกแจ้ง tracking ให้เราไหม หน้านั้นอ่ะเขาติด Pixel คนซื้อไว้นะครับ คนซื้อแล้วไว้นะครับ แปลว่าคนที่เข้าไปดูหน้าเลข tracking เนี่ย จะโดนเก็บ Pixel ซื้อทันที มักจะเจอในธุรกิจที่เขาปิดการขายในแชท พอปิดการขายในแชทใช่ไหม Pixel ไม่ถูกเก็บใน sale page ใช่ไหม เขาเลยส่งเลขเขาเลยส่งหน้า tracking แทนนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งคือเขาจะส่งหน้าวิธีการใช้ครับ ซึ่งหน้าวิธีการใช้เนี่ยไม่ได้อยู่ท่ามกลางสายตาคนทั่วไป นะครับ จะส่งให้เฉพาะกับลูกค้าเท่านั้น ดังนั้นคอนเทนต์ เป็นคอนเทนต์ทั่วไปก็จริง แต่เวลาส่งส่งให้ลูกค้าซื้อแล้วเท่านั้น นะครับ ดังนั้นสิ่งที่คุณโอมถามก็คือถูกครับเป็นแบบนั้นแหละ เขาก็จะทำแบบนั้นแหละฮะ อ่าถ้าถ้าเว็บเราเราเราเก่งแล้วคนซื้อได้ดีอะครับ ก็ตามนั้นเลยฮะ มันก็ย่อมดีกว่าแล้วครับ เพราะว่ามันมันรวมไปที่เดียวอะเนาะเออ เพราะว่าเพราะว่า sale page มันก็มันก็เป็นแผ่นๆนะครับ <laughs> มันเป็นแผ่นๆจริงๆอะ sale page นึงคือมันเป็นแผ่นหนึ่งอะมันเป็นแผ่นยาวๆแผ่นหนึ่งครับที่เราต้องมาตั้งติด Pixel ใหม่อะไรใหม่อะไรประมาณนี้คือมันก็ก๊อปได้นั่นแหละ มันก็ก๊อปได้แหละ แต่มันก็ ในในเชิงของการ search มันก็จะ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  ทุก sale page อะรองรับ เอส อี โอ การ search หมดนะครับแต่มันถึงเวลาจริงมันก็ไม่เห็นมีใครทำแบบนั้นสักขนาดนั้นเลย เขาก็เขาก็ใช้ยิง Google Ads อะแต่ว่าในเชิง เอส อี โอ เขาก็ไม่ได้แบบทำแบบนั้นนะครับ ต้องใช่ครับมันมันเป็นปัญหาครับผมแต่การแต่แต่พี่ตาก็คือการส่งก็ดีกว่าไม่ส่งนะฮะต่อต่อให้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เราได้สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ก็มีค่ามากกว่าศูนย์เยอะมากแล้วครับผมประมาณนั้น คุณอัครเดชถามว่ามีตัวอย่าง sale page ไหนที่ทำจะหายยังไง เหรอครับ อืม อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมไปหาไปหามาให้สักล็อตหนึ่งแล้วกันนะครับคือบางทีแบบผมก็ไม่อยาก sale page ชาวบ้านเขามาดูมาก เดี๋ยวโดนเขาด่าเอานะครับเดี๋ยวถ้ามันมาโชว์ใน public มากก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมไปหาไว้ให้สักล็อตหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวผมไปหาให้สักล็อตหนึ่ง ได้ครับแต่ว่าเดี๋ยวจะอธิบายแบบแนวแนวทางประมาณหนึ่งครับว่าว่าทำประมาณนี้ดีไม่ดีแล้วกันนะครับแต่ว่าเรื่องเรื่องตัวอย่างเดี๋ยวช่วงนี้มันไม่ค่อยอยาก ไม่ไม่ค่อยอยากแบบไปยุ่งไปยุ่งของคนอื่นมาเดี๋ยวเขาแบบว่านั่นเอาเนอะนะฮะ บางคนเขาอาจจะแบบไม่ happy ให้เราแบบว่ามาเป็นตัวอย่างเนอะแล้วก็แบบ ไม่กล้าไม่กล้าอะไรอย่างนี้ นะเดี๋ยวผมไปพยายามหาให้แล้วกันแต่ว่าเดี๋ยวจะไปอธิบายมันอยู่ครับ จะอธิบายเรื่องนี้อยู่นะจ๊ะ ถ้ามีสาม sale page ต้องสร้าง Pixel สามครั้งหรือเปล่า สร้าง Pixel หนึ่งอัน แต่ต้องติดสามรอบอะครับ อืม ต้องต้องติดสามรอบอะครับ เดี๋ยวนะมีคำถามอะไรคำถามเดียวนะผมทำอะไรให้ดูก่อนดี เดี๋ยวของคุณคุณปรินการแป๊บนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดูเพราะมันมันต้องทำให้ดูเดี๋ยวผมตอบคำถามที่มันตอบตอบเลยก่อนนะ เอ่อคำถามที่คุณฟ้าบอกลิงก์ไปไลน์กับ sale page เปอร์เซ็นต์ปิดการขายเนี่ยมากกว่ากัน ถ้าเป็นธุรกิจที่ต้อง consult ก่อนนะครับอย่างอาหารอาหารอาหารเด็กอะ ไอพวกอาหารเด็กไม่ใช่แบบเด็กทารก baby นะครับเด็กแบบเด็กเล็กอะ เด็กเด็กประมาณเนี้ย อันนั้นอะ ถ้าไม่ใช่ลูกค้าเก่าอะก็ ก็ต้องคุยอะครับ เด็กนี้แพ้เยอะมากแพ้แบบแพ้แบบแพ้เยอะมากแพ้จนแบบแพ้กันเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะนมวัวก็แพ้ อะไรนะแล้วมีอะไรนะอะไรเจ็ดอะไรนะ ไม่รู้มันมันมีอันนึงอะครับอะไรอะไรเซเว่นอะไรไม่รู้ที่เขาแพ้กันเยอะๆเออประมาณนั้นอะพอดีผมมีลูกนะก็เลยจำ จำไม่ค่อยแต่มันมีอยู่อะที่เขาแพ้กันเยอะๆครับอะไรเจ็ดแปดอย่างที่เขาแพ้เยอะนั่นนะครับ มันก็เลยต้อง consult อะครับมีส่วนผสมอันนี้ไหมกินแล้วจะแพ้แบบอะไรไหมเนี่ยนะครับนั่นก็เลยต้องเป็น product ที่คอนต้อง consult ก่อนแต่สำหรับลูกค้าเก่าอะ เราเขาซื้อเองได้นะมันก็จะง่ายแต่ถ้าลูกค้าใหม่อะครับ ไลน์ก็จะปิดกันขายง่ายง่ายกว่าครับผม อ๋อถ้าเป็นอสังหาเลยครับ ถ้าเป็นอสังหาอสังหาผมว่าสองสาม step อยู่แล้วอะครับผม สองสาม step นะครับ คือ anyway ยังไงผมว่าอสังหายังไงไลน์ก็ต้องทิ้งไว้ครับ อยู่แล้วอะฮะ แต่ว่า ถ้าเรามีทีมในการเป็น telesales อะครับ อาจจะลองลองยิงไอ้ lead gen ก็ได้นะครับ มันจะเป็นอันที่สามอะที่มันเป็นแบบหาว่าที่ลูกค้าครับ ให้ให้เราได้แบบเบอร์โทรหรืออีเมลอะไรเงี้ยไปไปแบบไปตามเขาอะครับ ประมาณนั้น แต่ anyway ก็คือมันก็ควรมีปุ่มไลน์อยู่แล้วครับ เออ มันควรมีปุ่มไลน์อยู่แล้วครับ ดังนั้นก็เขาก็จะเลือกทางเดินตัวเองประมาณหนึ่งครับ คำถามคุณโดมคือเราส่งให้เขากดกับเขาก็เดินเข้ามาเองเลยดีกว่ากันเดินเข้ามาเองครับ รูทรูทรูทในการในการเก็บแม่นกว่า ครับผมชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับให้กดเนี่ย Pixel มันเหมือนแบบ ผมก็พูดไม่ถูกอะแต่มันแต่มันมันไม่แม่นเท่าอะครับมันไม่ได้ดีเท่าอะครับ แต่มันดีกว่าไม่มีนะ ดีกว่าไม่มีเยอะเลยนะครับเราก็อ่ะเดี๋ยวตอบคำถามคุณปรินการนะครับพอดีหน้าของผมอะมันจะไม่เหมือนของทุกคนนะเพราะผมมันเป็นผมผมเปิดบัญชีนานแล้วครับแต่ผมจะทำให้เห็นภาพนิดนึงมันจะต่างกันอยู่นิดเดียวนะครับแต่โดยหลักการอ่ะมันจะใกล้กันนะครับ อันเนี้ยถ้าใครเปิดบัญชีใหม่ให้ไปดู e-commerce เป็นหลักนะครับแต่ว่าถ้าใครเป็นบัญชีเก่าที่มีมานานแล้ว ก็จะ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 ดูหน้าตาตรงนี้ได้ง่ายนะครับ คำถามคือสมมติเรามีสาม sale page ใช่ไหมครับเราสามารถใช้ Pixel อันเดียวกันได้ครับผม อ่า แต่ว่าอ่าสมมุติว่าตอนนี้อย่างตอนนี้เพจเห็นไหมเพจวิวมันเป็นยุคเก่าตอนนี้มันใช้ใช้ view content ใช่ไหมครับ คือสมมติว่ามีสาม sale page นะครับอ่าสมมติผมไปแก้นะมันแก้ได้นะครับ มันแก้ได้ เนี่ยครับ มันต้องใส่อ่ะไปแล้วละ มันต้องใส่ มันต้องใส่สาม sale page ก็คือใส่สามหน้าครับผม อย่างเงี้ย อ่าสมมติมีสาม sale page ต้องใส่สามหน้าครับ ดังนั้น โค้ดของ Pixel เนี่ยต้องติดทุก sale page อยู่แล้วอันนี้คือชัวร์แล้วเปอร์เซ็นต์ไม่งั้นข้อมูลมันไม่ส่งไปยังสาม sale page ถูกไหมครับ นะแต่ว่าเวลาติด Pixel TikTok กับมันมันยุ่งยากตรงที่ว่ามันจะต้องแบบเหมือนเอามาเชื่อมกันด้วยอะไรเงี้ยครับ ใช่มันต้องเชื่อมกันด้วยครับดังนั้นมันก็เลยต้องต้องมาต้องมาใส่ตรงนี้อีกอันหนึ่ง ใช่ดังนั้นสรุปก็คือถ้ามีสาม sale page ก็ติด Pixel อันเดียวอันเดิมโค้ดทั้งสามอันต้องติดในหลังบ้านทั้งหมดอยู่แล้ว แต่ไอ้ process ที่จะมา add ตรงนี้ครับ ผมขโมย ยู อาร์ แอล ตรงนี้มาดีนะ สักครู่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมเอา ยู อาร์ แอล มาวางให้ดู เวลาที่มันจะเอามาวางตรงนี้แล้วก็ดาวน์โหลดเนี่ยครับเพื่อให้รู้ว่าอ๋อ ถ้าเขามาหน้านี้มันแปลว่าโหลดหน้านะจ๊ะอ่าถ้าเขามาหน้านี้แปลว่าเขา add to cart นะครับถ้าเขามาหน้านี้แปลว่าเขาซื้อเสร็จแล้วนะครับ อันเนี้ยมันต้องทำทั้งสามอัน ไม่รู้ว่าผมตอบแล้วทุกคนเข้าใจไหมเอ่ย อ่า เห็นไหมสมมติอันนี้เป็น sale page ที่สามใช่ไหมครับ เราก็ต้องมามาใส่แบบนี้ฮะมันก็ต้องมาวางอย่างเงี้ยครับ อ่ะ มันก็คือติดสามรอบถูกไหมฮะใช่ไหม ประมาณนั้นแหละครับแต่ว่า Pixel จะมันจะมาจาก มาจาก Pixel เดิมอันเดียวนะครับเพราะว่าเรารวมไง นะครับ อ่ะเราก็จะมีคำถามอีกแน่นอนว่า หมอกิมถ้ามีสามสามสินค้าควรจะทำ Pixel รวมกันไหม ผมถ้ามีสามสินค้านะครับให้ทำให้ทำ Pixel ไว้สี่อันเหนื่อยนิดนึงนะครับแต่ว่า safe กว่า ถ้ามีสามสินค้าผมแนะนำให้ทำสี่อันครับ เหนื่อยหน่อยเหนื่อยเหนื่อยนิดนึงแต่ว่า ผมว่ามันเอาไปใช้ได้ง่ายกว่าครับแล้วเราจะได้ไม่ค่อยมีปัญหา ก็คือ Pixel ของสินค้า A ก็ติดเฉพาะ sale page ของสินค้า A Pixel สินค้า B ก็ติดเฉพาะ sale page ของสินค้า B Pixel ของสินค้า C ติดเฉพาะ sale page ของสินค้า C แล้วก็ Pixel รวมครับ ก็คือ ติด ไม่ว่าจะเป็น sale page ของสินค้า A หรือ B หรือ C ครับต้องมีโค้ดนี้อยู่เสมอ ดังนั้นในหลังบ้านในส่วนของการตั้งค่าใช่ไหมครับ อ่าในส่วนของการตั้งค่ายกตัวอย่างเช่น เช่นตรงนี้ นะครับ Safari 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 อ่าในส่วนของหลังบ้านตรงนี้นะครับ เนี่ย มันจะมี Pixel ไอ ดี ของ Pixel รวมเนี่ยที่มันติดในทุก sale page ไม่ว่าจะเป็น Product เลยนะครับมันจะต้องมีอันหนึ่ง อืมประมาณนั้น ครับ สำหรับคนที่มีหลายสินค้า แนะนำว่าให้เป็นสินค้าจำนวนสินค้าบวกหนึ่ง n บวกหนึ่งครับมีสามสินค้าก็เป็นสี่มีห้าสินค้าก็เป็นหก เหนื่อยหน่อย นะครับแต่ว่าเวลาใช้มันก็แยกได้ดีครับ เพราะว่าหลายสินค้ามันกลุ่ม target มันคนละกลุ่มอ่ะมันก็เลย ก็เลยถ้ามันไปรวมกันซะหมดบางทีผมว่ามันก็อาจจะทำให้ ให้ target มันเออครับ ก็เลยให้ให้มีทั้งแยกทั้งทั้งรวมครับ ไม่งงใช่ไหมพอพอพอเข้าใจใช่ไหม นะครับอ่ะ โย Pixel นะครับก็ใช้ยิง conversion แน่นอนนะครับเอาไปสร้างเพื่อ remarketing หรือ lookalike audience ก็ได้เพราะว่า เราสร้างคน add to cart ได้นะเราสร้างคน view content ได้นะ จำได้ไหมเอ่ยอ่ะจำไม่ได้เราไปเปิดดูกัน นะครับ ตรงนี้ มาเนื้อหานะครับแล้วก็มาผู้ชมนะครับ นะครับ เหนื่อยสุดแล้วจริงผมบอกติด TikTok Pixel เนี่ย ที่สุดแล้วจริง หัวจะปวดนะครับหัวจะปวดนี่ บางคนอาจจะไม่ get เพราะว่าอาจจะแบบยังไม่ได้ยิงอะไรเงี้ยตอนที่มี Pixel อะไรอย่างเงี้ยสมบูรณ์ใช่ไหมครับแต่ว่า Pixel อะนอกจากจะยิง conversion อันนั้นคือเรารู้กันอยู่แล้วเนาะสะสมแล้วยิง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 มีสามสิบสมมติว่า add to cart มีสามสิบสี่สิบนี่ก็คือลองยิงแล้วแหละนะครับมันก็จะเจอคนเร็วขึ้น นอกจากนั้นในอีกมิติหนึ่งนะครับเราสามารถสร้างคนเรียกดูหน้ามายิงซ้ำได้ โอ เอ ไม่ต้องแยกครับผมเพราะ โอ เอ เรา manual ได้ครับ โอ เอ ไม่ต้องแยกเลยครับ เพราะ โอ เอ เราติดเราติด chat tag ติดอะไรตาม manual ครับไม่ต้องแยกครับ โอ เอ ไม่ต้องแยกครับ โอ เอ มีมีการติด chat tag ด้วยมือ มันคือ manual นะครับการติดด้วยมือเนี่ย มันแม่นสุดแล้วครับ เห็นไหมสรุปไปไปมาๆนะ เอ ไอ ต่อให้แม่นก็ยังไม่สู้ manual แม่นนะครับเพราะ manual เนี่ยถ้าติดผิดก็แปลว่าไอแอดมินเราเออแอดมินเราอองใช่ไหมฮะเออถ้ามันถ้ามันไม่อองมันก็ต้องติดถูกอะครับ อ่าเช่นลูกลูกศิษย์ผมเรียนคอร์สคนนี้เรียนคอร์ส TikTok คนนี้เรียนคอร์สปิดการขายคนนี้เรียนคอร์ส ไอ จี Ad ใช่ไหม มันก็ต้องไม่ปนกันนะครับเพราะเราติดเองกับมือครับถ้าติดเองกับมือแล้วถ้าติดผิดก็แปลว่าเป็น human error ครับ ดังนั้น โอ เอ ไม่แยกนะครับ เมื่อกี้ก็พุ่งดังนั้นผมถึงสรุปว่า โอ เอ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แต่การแยกเนี่ยมีประโยชน์แต่การรวมมีประโยชน์มากกว่าครับเยอะ เหนื่อยด้วย แล้วแล้วแล้วแชทนะครับสิ่งที่มันเป็นแชทนะครับมันไม่ควรจะกระจายไปไปหลายอันเพราะว่าทำให้ประสิทธิภาพในการตอบแอดมินลดลงมันต้องเข้าอันนี้ออกอันนี้เข้าอันนี้ออกอันนี้ครับนะครับ ประมาณนั้น อ่ะ เห็นไหมว่าเราสามารถดึงออกมาได้ด้วยเห็นไหมฮะคนดูหน้าคน add to cart นี่ครับแต่ว่าผมบอกเลยว่าคน add to cart กว่าจะดึงออกมายิง remarketing ได้เนี่ย <laughs> ต้องยิง ad เยอะมากประมาณหนึ่งคือยิง ad total นะครับทั้ง TikTok ทั้ง Facebook ทั้งอะไรเยอะประมาณหนึ่งมันถึงจะได้คน add to cart เยอะมากแต่ถ้าแค่ view content นะครับสบาย ได้อยู่ นะครับ นะนั้นก็จะมีมิตินี้ด้วยนะครับหรือเราจะสามารถเอาตัวคนที่เพิ่มรถเข็นเนี่ย สร้างเสร็จปุ๊บถ้าเกิน หนึ่งพัน ปุ๊บไปทำ lookalike ได้ครับ อืมดังนั้น Pixel เนี่ยก็มีประโยชน์หลายหลายทาง นะครับ ทุกคนครับ การใช้ข้อสามอ่ะ ใช้ร่วมกับการยิง conversion ได้ไหมครับ อันนี้เช็คเพื่อความเข้าใจ ข้อสามเนี่ยเวลาเราเอากลุ่มเป้าหมาย Pixel เช่นเอา Add to Cart ไปทำ lookalike audience สามารถใช้ร่วมกับการยิง conversion ได้ไหมครับ ถามเพื่อความเข้าใจเพราะตรงนี้บางทีคนงง คนมันจะงงเพราะว่าเหมือนมันมันมันจะ inception นิดหนึ่งครับมันจะมันจะ มันจะ มันจะอาจจะแยกประสาทยากนิดหนึ่งถ้าถ้าถ้ายังไม่เข้าใจแบบว่าไม่เคยยิงไง ได้ไหมครับ เราสมมติเอาคน Add to Cart ไปทำ lookalike เราไปยิงกับ conversion ได้ไหมครับ คุณเอวาบอกว่าคนติดตาม ไลน์ โอ เอ เลยเฉยไม่ได้เพิ่มเพื่อนสามารถยิงได้ไหมครับ ผมอยากจะแยกแบบนี้มันไม่เหมือนกัน คนที่ติดตาม โอ เอ เราอะครับนั่นถือว่าเพิ่มเพื่อนแล้วครับผม แต่การที่เราไม่ได้ add เขาเป็นเพื่อนเพื่อคุยต่อเนี่ยอันนั้นเป็นอีกประเด็นหนึ่งอันนั้นเหมือนจะเอาไว้ save เป็น favorite นะครับดังนั้นสรุปถ้าเขากด add เพื่อนเราหนึ่งครั้งนะครับนั่นถือว่าเป็นการติดตามและเป็นการ add เพื่อนครับเรายิงภาพโฆษณาหาเขาได้ครับ แต่ตอนที่เราเขาทักเรามาคุยแล้วเราไม่ได้ save เขาเป็นเพื่อนนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับคนละเรื่องกันไม่เกี่ยวกัน นั้นสรุปคือ โอ เอ เนี่ยคือถ้าแตะตัว add ปุ๊บ นะครับจะเรียกว่าคนติดตามจะเรียกว่าติดตามหรือ add เพื่อนก็ตาม ถือว่า ถือว่าเสร็จแล้วเรียบร้อย ครับ ใช่ฮะ นะครับอ่ะคำถามเมื่อกี้ครับใช้ได้ไหมครับผม ใช้ได้ไหมเอ่ยใช้ได้ไหมเอ่ยครับ add to cart ทำ lookalike ใช้กับ conversion ได้ไหมครับ ได้ไหมเอ่ย อ่า มีตาบอยแล้วว่าได้ ดีมากครับได้นะครับผม ได้นะครับ เก่งมากฮะเยี่ยม อ่าแล้วก็ไปยิงซ้ำที่แพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะครับก็คือคนเช่นคนเข้าจาก TikTok Ad เราก็ไปสร้าง ในแพลตฟอร์มอื่นแล้วก็ยิงซ้ำเนี่ยครับได้เหมือนกันเก่งมากครับทุกคนครับทุกต้องครับทุกคน อ่ะ ไอ้พวกนี้น่าจะแต่ก็อยู่ในนั้นอยู่แล้วเนาะนะครับ จริงๆ Facebook Pixel Helper ไม่เกี่ยวนะไม่ต้องใช้ก็ได้เพราะถ้าเราไม่ติด Facebook Pixel Helper นะแต่ติดไปเถอะนะครับ เอ่อเดี๋ยวขอพูดเรื่อง